สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งใน YouTube Channel ชื่อช่องเดียวกันนี้เลยนะคะเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะวันนี้จะเป็นเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่เป็นที่เคารพนับถือไม่เพียงแต่ประชาชนชาวไทยนะคะแต่ว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังประเทศไทยต่างก็ต้องหาโอกาสไปสักการะบูชานั่นก็คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตนะคะซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังนั่นเองค่ะเรื่องราวของพระแก้วมรกตนั้นมีทั้งที่เป็นตำนานมีทั้งที่เป็นนิทานมีทั้งเป็นบทความปกิณกะสารคดีต่างๆมากมายมีการถ่ายทอดกันมาหลายทางด้วยกันนะคะซึ่งบางตำนานที่ย้อนกลับไปนั้นเกี่ยวเนื่องกับความวิจิตรพิสดารเกี่ยวเนื่องกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นเรื่องที่หาข้อเท็จจริงได้ยากแต่ก็เป็นการแต่งเติมเรื่องราวเพื่อที่จะเสริมความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าจริงๆแล้วพระแก้วมรกตนั้นสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่มีอายุเท่าไหร่กันแน่และใครเป็นผู้สร้างนั้นเรียกว่าเก่าแก่โบราณจนสืบค้นหาข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวนี้ไม่ได้นะคะดังนั้นจึงมีคนในรุ่นหลังๆได้แต่งเรื่องราวเป็นทั้งตำนานเป็นทั้งนิทานดังที่กล่าวมานั่นเองค่ะแต่จะขอเล่าถึงเรื่องที่ถูกอ้างอิงมากที่สุดนะคะนั่นก็คือตำนานโบราณที่เขียนไว้เป็นภาษามคธค่ะเรียกพระแก้วมรกตว่ารัตนพิมพวงศ์ในนั้นเนี่ยกล่าวว่ามีเทวดาหรือว่ามีพระอินทร์นะคะลงมาจากสวงสวรรค์มาเป็นผู้สร้างถวายพระอรหันต์องค์หนึ่งนามว่าพระนาคเสนเถระแห่งเมืองปาตลีบุตรนะคะโดยได้ทรงเชิญพระวิสุกรรมลงมาเป็นช่างในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ด้วยพระนาคเสนเป็นใครทำไมถึงมีเทวดาหรือว่าพระอินทร์รวมถึงพระวิสุกรรมเนี่ยลงมาสร้างพระพุทธรูปถวายนะคะพระองค์ท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์สำเร็จด้วยอภิญญาได้อาราธนาพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประดิษฐานอยู่ในองค์พระมหามณีรัตนปฏิมากรถึง7พระองค์ด้วยกันนะคะนั่นก็คือที่พระโมลีที่พระนลาฏพระอุระพระอังสาสองข้างแล้วก็พระชานุอีกสองข้างรวมเป็นพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึง7พระองค์ด้วยกันอยู่ในพระพุทธรูปองค์เดียวนี้นะคะส่วนเนื้อแก้วที่เป็นสีเขียวคล้ายกับมรกตนั้นก็ปิดมิดชิดสนิทติดเป็นเนื้อเดียวดังเดิมไม่มีร่องรอยนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานเกี่ยวกับ พระรัตนพิมพวงศ์หรือว่าพระแก้วมรกตนะคะ ทีนี้พระมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระรัตนพิมพวงศ์ในตำนานนี้อยู่ที่เมืองปาตลีบุตร แล้วก็ตกไปอยู่ที่ลังกาทวีป เมืองกัมพูชา เมืองศรีอยุธยา เมืองละโว เมืองกำแพงเพชร แล้วจึงตกไปอยู่ที่เมืองเชียงรายนะคะ เจ้าเมืองเชียงรายเนี่ยหวังจะซ่อนศัตรู จึงเอาปูนมาทา แล้วก็ลงรักปิดทองแล้วบรรจุไว้ในเจดีย์ค่ะนอกจากนี้ก็มีนิทานอีกหลายเรื่องนะคะ ที่เล่าต่อกันมาที่เมืองเขมรบ้าง ไทยบ้าง ลาวบ้าง แต่งไว้เกี่ยวกับพระแก้วมรกต แต่ว่าทั้งหมดก็เป็นเพียงตำนาน หรือว่าเป็นนิทานเล่าสืบต่อกันมาเช่นนี้เหมือนกัน จึงไม่มีเรื่องไหนที่ยืนยันความจริง เกี่ยวกับพระแก้วมรกตว่าจริงๆแล้วสร้างโดยใคร เมื่อไหร่ ปีไหนกันแน่ค่ะนอกจากประวัติตอนต้นของพระแก้วมรกตที่ยังคงเป็นความลับนะคะ เป็นสิ่งที่ยังหาคำตอบ หาหลักฐานมาอ้างอิงยืนยันไม่ได้แน่ชัด เรื่องของฝีมือที่สร้างก็มีการถกเถียงกันมากมายเช่นเดียวกันนะคะ แม้จะลงความเห็นกันว่าเป็นฝีมือระดับช่างเอก คือฝีมือต้องเป็นเลิศแน่ๆนะคะ แต่รูปแบบนั้นก็ไม่สามารถบอกได้ชัดเจน ว่าเป็นฝีมือของช่างอินเดีย เขมร มอญ พม่า ไทย หรือว่าจีนนะคะจนมีตำนานกล่าวไว้ว่าเป็นฝีมือของเทวดาสร้างนั่นเองค่ะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงนิพนธ์เรื่องตำนานพระแก้วมรกตไว้ตอนหนึ่งว่า
อันหนึ่งจะว่าด้วยฝีมือช่างที่ทำพระพุทธรูปพระองค์นี้นั้นเล่า เมื่อพิจารณาเทียบเคียงดูก็เห็นเป็นฝีมือช่างที่เอกทีเดียวในครั้งหนึ่งคราวหนึ่ง จะเป็นฝีมือช่างข้างอินเดีย คือเมืองเบงคอลราชสุรัตและเมืองแขกพราหมณ์ข้างมัชฌิมประเทศที่ไทยเรียกเมืองเทศนั้นก็มิใช่เลย อันหนึ่งจะเป็นฝีมือสิงหน มอญพม่าเขมรและไทยเหนือและจีนก็มิใช่ ดูฝีมือไม่ใกล้เคียงคล้ายคลึงกันกับพระพุทธรูปซึ่งเป็นฝีมือช่างในเมืองทั้งปวงที่ออกชื่อมาเลย ถ้าจะว่าเป็นฝีมือเทวดาดังตำนานว่า ก็เห็นว่าฝีมือเทวดาคงจะผิดกว่าฝีมือช่างมนุษย์ทั้งปวงไปทีเดียว เมื่อเปรียบเทียบไปโดยละเอียดดูเหมือนว่าจะเป็นฝีมือช่างลาวเหนือโบราณข้างเมืองเชียงแสน เห็นคล้ายคลึงมากกว่าฝีมือช่างเมืองอื่น
ในเรื่องของฝีมือช่างที่เป็นผู้สร้างพระแก้วมรกตนั้นสุดท้ายก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะคะแต่ก็มักจะมีผู้นำเอาพระบรมราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงพระนิพนธ์ไว้มาอ้างอิงถึงอยู่เสมอค่ะ จากเรื่องของตำนานโบราณที่หาข้อยืนยันหาข้อสรุปไม่ได้นั้นนะคะ มาดูเรื่องที่เริ่มจะปรากฏเป็นหลักฐานเกี่ยวกับพระแก้วมรกตที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1977 เป็นต้นมาค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อฟ้าได้ผ่าพระสถูปเจดีย์เก่าองค์หนึ่งของวัดป่ายะ หรือวัดป่าเยียะตำบลเวียงเมืองเชียงราย เมื่อพระสถูปเจดีย์นั้นพังลงมา ก็มีคนเห็นพระพุทธรูปปูนองค์หนึ่ง ปิดทองทึบทั้งองค์ซ่อนอยู่ภายในค่ะ ก็คิดกันว่าก็คงจะเป็นพระพุทธรูปปูนธรรมดาธรรมดา ก็มีการอัญเชิญไปไว้ในวิหารนะคะ แต่ต่อมาค่ะ อีก 2-3 เดือนให้หลัง ปูนที่ลงรักปิดทองที่พระนาสิกหรือว่าที่จมูกของพระพุทธรูปปูนเนี่ยกระเทาะออกมาค่ะ แล้วก็เห็นเป็นแก้วสีเขียวสวยงาม เจ้าอธิการจึงให้แกะออกทั้งองค์ ทีนี้ล่ะค่ะ คนทั้งปวงจึงได้เห็นว่าเป็นพระพุทธรูปแก้วทึบทั้งองค์สีเขียวเหมือนมรกต แล้วก็ยังสวยงามไม่มีบุบสลายเลยนะคะ เรื่องราวของพระแก้วมรกตที่ปรากฏชัดจึงเริ่มขึ้นในตอนนั้นล่ะค่ะ ส่วนใครจะเป็นผู้หุ้มปูนปิดทอง แล้วนำมาซ่อนไว้ในพระเจดีย์ซ่อนไว้ตั้งแต่ปีไหนด้วยเหตุผลใดก็ไม่มีใครทราบนะคะ ทีนี้เมื่อชาวเมืองเชียงรายและใกล้เคียงต่างทราบข่าว ก็แตกตื่นพากันเดินทางไปนมัสการบูชา ท้าวเพี้ยผู้รักษาเมืองจึงมีใบบอกไปถึงเจ้าเมืองเชียงใหม่ผู้ปกครองเชียงราย เจ้าเมืองเชียงใหม่จึงจัดขบวนช้างไปแห่รับพระแก้วมาโดยหลังช้างนะคะ แต่พอมาถึง3แยก แยกหนึ่งจะไปเชียงใหม่ แยกหนึ่งจะไปนครลำปางนะคะ ช้างที่รับพระแก้วมาก็ตื่นวิ่งไปทางนครลำปางค่ะ ควานช้างจะทำยังไงเพื่อที่จะปลอบให้ช้างนั้นสงบลงแล้วก็ตาม ออกเดินทางไปเชียงใหม่ ช้างก็ตื่นจะไปลำปางให้ได้นะคะ ไม่ยอมไปเชียงใหม่ ทีนี้พอมีการเปลี่ยนช้าง เอาช้างที่เชื่องกว่า ช้างเชือกนั้นมารับ ช้างก็ตื่นจะไปลำปางอีกเช่นกันค่ะ ครั้งนั้นก็คือ เป็นเรื่องที่เป็นน่าอัศจรรย์มากนะคะ พอมีใบบอกเรื่องนี้ไปทางเมืองเชียงใหม่ เจ้าเมืองเชียงใหม่ที่นับถือในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของผี เรื่องของวิญญาณ เรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย ก็คิดว่า คงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาองค์พระเนี่ยไม่ยอมมาเมืองเชียงใหม่เป็นแน่ ก็เลยยอมให้อัญเชิญพระแก้วไปประดิษฐานไว้ที่นครลำปางค่ะ สรุปว่าพระแก้วมรกตก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้วที่เมืองลำปาง ปัจจุบันก็เรียกกันว่าเป็นวัดพระแก้วดอนเต้านะคะ อยู่ที่นั่นนาน 32 ปี ครั้นถึงปีพุทธศักราช 2011 เจ้าเมืองเชียงใหม่องค์ใหม่ขึ้นครองเมืองแล้วก็ดำริว่าที่เจ้าเมืองเชียงใหม่องค์ก่อนน่ะยอมให้เชิญพระแก้วไปลำปางนั้นน่ะไม่สมควรเลยนะคะ จึงลองอัญเชิญมาใหม่คราวนี้ก็ส่งขบวนไปอัญเชิญมาไว้ที่เชียงใหม่ เตรียมสถานที่อย่างสวยงามเลยค่ะ สร้างเป็นปราสาทมียอดสูงเลย จะให้เป็นที่ประดิษฐานพระแก้ว แต่ปรากฏว่าถูกฟ้าผ่าหลายต่อหลายครั้ง จนต้องล้มเลิกความตั้งใจค่ะ แล้วก็อัญเชิญพระแก้วมรกตไปไว้ในพระวิหารที่มีซุ้มจระนำอยู่ในผนังด้านหลัง แล้วก็เครื่องประดับอาภรณ์ต่างๆ มีบานปิดเป็นตู้เก็บรักษา แล้วก็เปิดให้ผู้คนได้นมัสการเป็นครั้งคราวไปค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวจากเชียงรายไปลำปางแล้วก็มาเชียงใหม่นะคะ พระแก้วมรกตก็ประดิษฐานอยู่ที่เชียงใหม่นานถึง 84 ปี จนถึงปีพุทธศักราช 2095 ก็ต้องเดินทางอีกครั้งค่ะตลอดระยะเวลา 84 ปีที่พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ที่เมืองเชียงใหม่นั้นนะคะ เรื่องราวก็มีการเปลี่ยนผ่านเจ้าเมืองผู้ครองนครมาจนถึงพระเมืองเกตเกล้า เจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่ ซึ่งองค์นี้เนี่ยท่านมีธิดาอยู่องค์หนึ่ง ชื่อพระนางยอดคำทิพย์นะคะ ประสูติแต่พระนางจิรประภาเทวีพระอัครมเหสี ก็มีการส่งธิดาของพระองค์ไปสมรสกับเจ้าเมืองหลวงพระบาง ก็คือพระเจ้าโพธิสารราช หรือบางเอกสารก็เขียนว่าพระเจ้าโพธิสารสั้นๆนะคะ ซึ่งต่อมาเจ้าเมืองหลวงพระบางและนางยอดคำเนี่ยมีบุตรชายชื่อเจ้าเชษฐวังโส หรือพระชัยเชษฐ์หรือชัยเศรษฐ์เอกสารเขียนสะกดชื่อต่างกันไปนะคะ ดังนั้นถ้าหากจะนับญาติเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็คือพระเมืองเกตเกล้า ก็คือพระเจ้าตาของพระชัยเชษฐ์นั่นเอง ทีนี้ต่อมาพระเจ้าเมืองเชียงใหม่เสด็จสวรรคต แล้วไม่มีทายาทสืบทอด พระเจ้าโพธิสารราชหรือว่าพระเจ้าโพธิสารเนี่ยก็เสนอให้พระราชโอรสก็คือเจ้าเชษฐวังโสหรือพระชัยเชษฐ์ซึ่งมีเจ้านางยอดคำทิพย์เชื้อพระวงศ์เชียงใหม่เป็นพระมารดาขึ้นเป็นกษัตริย์ ทางเชียงใหม่ก็ตอบตกลงค่ะ คืออย่างน้อยก็มีเชื้อสายที่เกี่ยวโยงกับเชียงใหม่อยู่นะคะ เจ้าเชษฐวังโสหรือว่าเจ้าชัยเชษฐ์นั้นก็ไปครองเมืองเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช 2090 ซึ่งขณะนั้นมีพระชนเพียง 15 พรรษานะคะ ก็ถือว่าเหมือนเป็น พระเจ้าหลานมาครองเมืองเชียงใหม่ เป็นเจ้าเชียงใหม่สืบต่อจากพระเจ้าตานั่นเองนะคะ เมื่อพระเจ้าชัยเชษฐ์ครองเมืองเชียงใหม่ไม่นาน พระบิดาของพระองค์ก็คือพระเจ้าโพธิสารราชหรือว่าพระเจ้าโพธิสารที่ครองเมืองหลวงพระบาง ก็เสด็จสวรรคตค่ะ ท่านก็เลยเดินทางกลับไปที่หลวงพระบางนะคะ พร้อมกับอัญเชิญพระแก้วมรกตกับพระแทรกคำซึ่งอยู่ที่เมืองเชียงใหม่เนี่ยไปด้วย จริงๆตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้มีหลักฐานระบุนะคะว่าพระองค์จะกลับไปอยู่ที่นั่นยาวนานหรือถาวรหรือเปล่า แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นงานถวายพระเพลิงพระบรมศพอะไรทำนองนี้ค่ะ ก็ต้องกลับไปในพิธีการ ซึ่งจะต้องไปถวายพระเพลิงพระบรมศพเกี่ยวกับเรื่องของที่พระราชบิดาเสด็จสวรรคตนะคะ แล้วก็อยากให้พระประยุรญาติของพระองค์และประชาชนที่หลวงพระบางเนี่ยได้มีโอกาสสักการะบูชาพระแก้วมรกตกับพระแทรกคำซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เคารพนับถือบูชาอย่างมากที่เมืองเชียงใหม่ด้วยนะคะ แต่การไปในครั้งนี้ท่านก็ไม่ได้กลับมาที่เมืองเชียงใหม่อีกเลยนะคะ ก็สรุปได้ว่าพระแก้วมรกตกับพระแทรกคำนั้นถูกพระเจ้าชัยเชษฐ์อัญเชิญออกจากเมืองเชียงใหม่ไป ในปีพุทธศักราช 2095 ค่ะ พระแก้วมรกตกับพระแทรกคำก็ไปประดิษฐานอยู่ที่หลวงพระบางเป็นเวลา 12 ปี คือปีพุทธศักราช 2095 จนถึงปี 2107 ค่ะในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองนะคะกองทัพพม่าของพระเจ้าบุเรงนองตอนนั้นคือหน้าเกรงขามยิ่งใหญ่มากๆแข็งแกร่งแล้วก็ขยายอำนาจออกไปทุกทิศทุกทางนะคะรบที่ไหนก็ชนะทุกที่พระเจ้าชัยเชษฐ์จึงคิดว่าเมืองหลวงพระบางนั้นน่ะอยู่ใกล้พม่าเกินไปจึงตัดสินใจย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางไปยังเมืองเวียงจันทร์ค่ะและแน่นอนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองในเวลานั้นก็ถูกอัญเชิญไปด้วยทั้งหมดรวมทั้งพระแก้วมรกตกับพระแท้คำและพระบางด้วยนะคะก็ไปประดิษฐานที่นครเวียงจันทร์จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายสิบปีในที่สุดก็นับเนื่องจนถึง215 ปีค่ะที่พระแก้วมรกตประดิษฐานที่นครเวียงจันทร์ก็คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2107 จนถึง 2322 แต่ถ้าเกิดว่านับเวลาที่พระแก้วมรกตอยู่ในประเทศลาวรวมกันตั้งแต่แรกเลยนะคะตั้งแต่หลวงพระบางบวกกับเวียงจันทร์ด้วยเนี่ยก็คือ227 ปีค่ะ นับช่วงอายุคนก็ไม่ต่ำกว่า 3 ช่วงอายุคนด้วยกันนะคะด้วยเหตุนี้เองเวลาที่หลายคนสืบค้นประวัติบางช่วงบางตอนจึงจะเข้าใจได้ว่าพระแก้วมรกตนั้นเป็นพระที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศลาวมาแต่ดั้งเดิมแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนจะไปอยู่ลาวเนี่ยคืออยู่ที่ล้านนามาก่อนนั่นเองค่ะเรื่องราวในระหว่างที่พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ที่เมืองหลวงพระบางแล้วก็เวียงจันทร์ของประเทศลาวนั้นนะคะ200 กว่าปีย้อนกลับมาที่ประเทศไทยค่ะเมื่อปีพุทธศักราช 2321 ในสมัยกรุงธนบุรีสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเป็นแม่ทัพไปตีเมืองล้านช้างหลวงพระบางและเวียงจันทร์ก็ได้เป็นขอบขันธสีมาจึงอัญเชิญพระแก้วมรกตกับพระบางมายังประเทศไทยค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งปกครองกรุงธนบุรีอยู่ในเวลานั้นนะคะก็โปรดให้อัญเชิญพระแก้วมรกตกับพระบางขึ้นประดิษฐานไว้ในมณฑปซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถเก่าและพระวิหารเก่าหน้าพระปรางวัดอรุณหรือว่าวัดอรุณราชวรารามในปัจจุบันนะคะซึ่งอยู่ในระยะกึ่งกลางพอดีค่ะจวบจนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จสวรรคตเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็ได้เสด็จขึ้นครองราชย์แทนนะคะปราบดาภิเษกเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1นะคะเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1เสด็จขึ้นครองราชย์ตั้งการพระราชพิธีปราบดาภิเษกขึ้นแล้วเมื่อวันที่10มิถุนายนพุทธศักราช 2325 แล้วก็มีการโปรดให้ย้ายพระนครมาอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาแทนฝั่งพระราชวังเดิมหรือว่าฝั่งกรุงธนบุรีนะคะโปรดให้สร้างวัดเพื่อประดิษฐานพระแก้วมรกตขึ้นในพระบรมมหาราชวังเมื่อพระอารามแล้วเสร็จจึงโปรดให้อัญเชิญพระแก้วมรกตแห่ด้วยขบวนเรือข้ามฟากมายังพระอารามที่สร้างขึ้นใหม่ในวันจันทร์แรม 14 ข้ามเดือน 4 ตรงกับวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2327 และผูกพัทธสีมาในวันนั้น พระราชทานนามว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะจำได้ไหมคะว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อัญเชิญมาจากนครหลวงเวียงจันทร์มีทั้งพระแก้วมรกตแล้วก็มีทั้งพระบางด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องของพระบางนั้นต่อมาพระเจ้าเวียงจันทร์ซึ่งเป็นประเทศราชได้มาถวายเครื่องราชบรรณาการแล้วก็กราบบังคมทูลขอพระบางกลับไปเวียงจันทร์นะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็พระราชทานพระบางคืนไปไว้นครเวียงจันทร์ตามประสงค์และในส่วนของพระแท้คำอีกองค์หนึ่งนั้นในปีพุทธศักราช 2369 พระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีได้ยกทัพขึ้นไปปราบเจ้าอนุวงศ์แห่งอาณาจักรล้านช้างหรือนครเวียงจันทร์คราวนี้ก็มีการอัญเชิญพระแท้คำกลับมาถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 อันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นในรัชกาลต่อมานะคะซึ่งรัชกาลที่ 3 ก็ได้พระราชทานแก่พระยาราชมนตรีบริรักษ์หรือผู้ให้เป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดคฤหบดีพระอารามหลวงชั้นตรีตั้งอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเชิงสะพานพระราม 8 ในปัจจุบันซึ่งท่านเป็นผู้สร้างค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของพระแก้วมรกตพระบางแล้วก็พระแทรกคำค่ะว่าการเดินทางกว่าจะมาถึงวันนี้ในสถานที่ประดิษฐานณปัจจุบันนี้แต่ละองค์นั้นเดินทางไปประดิษฐานที่ไหนอย่างไรมาบ้างค่ะกลับมาสรุปที่เรื่องราวของการประดิษฐานพระแก้วมรกตไว้ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังค่ะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 นั้นทรงมีพระราชศรัทธาอันแรงกล้าแล้วก็มีความเคารพนับถือในพระแก้วมรกตหรือว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเป็นอย่างสูงมากนะคะอย่างที่บอกว่าพระองค์ท่านนั้นหลังจากทรงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่1นะคะได้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงสถาปนาพระราชวงศ์จักรีแล้วก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานอยู่ที่พระนครใหม่ทีนี้เรื่องราวของการสร้างพระบรมมหาราชวังกับพระอารามประจำพระบรมมหาราชวังซึ่งมีธรรมเนียมแต่เดิมเหมือนกับสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนั้นนะคะก็เป็นไปเพราะพระราชศรัทธาในพระแก้วมรกตหรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนั่นเองค่ะก็คือทรงโปรดให้สร้างวังขึ้นโดยเฉพาะสร้างวัดขึ้นโดยเฉพาะสำหรับเป็นที่ประดิษฐานเลยนะคะแล้วก็ให้เปลี่ยนชื่อราชธานีใหม่หรือว่าตั้งชื่อเมืองใหม่เนี่ยค่ะให้สอดคล้องกับชื่อของพระแก้วมรกตซึ่งมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมีการเปลี่ยนชื่อราชธานีเป็น
กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ มีความหมายว่า พระนครอันกว้างใหญ่ดุจเทพนคร อันเป็นที่สถิตของพระแก้วมรกต เป็นนครที่ไม่มีใครสามารถรบชนะ มีความงามอันมั่นคงและเจริญยิ่ง เป็นเมืองหลวงที่บริบูรณ์ด้วยแก้ว9ประการ น่ารื่นรมยิ่ง มีพระราชนิเวศใหญ่โตมากมาย เป็นวิมานเทพที่ประทับของพระราชาผู้อวตารลงมา ซึ่งท้าวสักกเทวราช พระราชทานให้พระวิษณุกรรมลงมาเนรมิตไว้ ทั้งนี้ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้ทรงเปลี่ยนจากบวรรัตนโกสินทร์เป็นอมรรัตนโกสินทร์
เมื่อตอนที่ฝรั่งเศสบีบเค้นเอาดินแดนจากไทย ไม่ได้แค่จะเอาดินแดนในลาวกับเขมรเท่านั้นนะคะ ตอนนั้นยังมีข้อเรียกร้องจะเอาพระแก้วมรกตด้วยค่ะ แต่เนื่องจากอ่านประวัติศาสตร์ไม่จบ จึงอ้างว่าเป็นของลาวและไทยไปเอามาจากลาว ดังนั้นต้องคืนให้ฝรั่งเศสด้วย ผู้แทนฝ่ายไทยต่างก็ลุกขึ้นเดินออกจากที่ประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายทำให้ฝรั่งเศสต้องถอนข้อเรียกร้องนี้ จึงเจรจาต่อกันได้ค่ะ นั่นก็คือเกร็ดที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากเรื่องราวของพระแก้วมรกตนะคะ นับแต่นั้นมาพระแก้วมรกตหรือว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของไทย ทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์ตำนานความเชื่อต่างๆ แล้วก็ความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ที่กรุงเทพมหานครจะต้องมีพระแก้วมรกตสถิตอยู่คู่พระนครตลอดไปค่ะ นี่ก็คือเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งวันนี้นะคะ เรื่องของพระแก้วมรกตยังไม่หมดค่ะ ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธลักษณะแล้วก็เครื่องทรงแต่ละฤดูกาลรวมทั้งพระราชพิธีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงในทุกฤดูอีกด้วยนะคะ มาติดตามกันต่อในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ